กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Jimbe ก็นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน ทำให้ TikTok ของเรานะครับผมขึ้นฟีดนั่นเองนะครับ ก็สามารถ เอาไปทำตามกันได้นะสำหรับวิธีของผมนะครับผมอันนี้คือวิธีของผมนะ ไปเข้าขั้นตอนกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมกดไปที่3ขีดนะครับ แล้วก็การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้กดไปที่ จัดการบัญชี นี่นะครับทุกคนขั้นตอนแรกนะครับให้กด จิ้มไปที่สลับไปเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ กดไปเลยนะทีแรกมันจะเป็น ตอนนี้ของเราจะเป็นบัญชีธุรกิจอยู่นะฮะให้กดเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ พอทุกคนกดแล้วนะครับให้กดไป ที่ รายงานปัญหาครับผมกดตรงนี้ไปเลย โอเคนะครับ เลื่อนลงมาครับ ก็จะเห็น วิดีโอและเสียงนะครับผมให้กดไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็กดไปที่ ปัญหาอื่นๆนะครับ กดไปเลยครับ โอเคนะครับก็กดไปที่ อื่นๆนะครับ โอเคนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับให้ทุกคนกดไปที่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ นี่กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็ได้มาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับให้เราอธิบายนะครับเกี่ยวกับ TikTok ของเราไม่ขึ้นฟีดนะครับบอกทาง TikTok นะครับ แล้วผมจะพิมพ์ไปว่าวิดีโอของเราไม่ค่อยขึ้นฟีดเลยเช็คให้หน่อยนะครับ ให้กดรายงานไปเลยนะครับ ป้า โอเคตอนนี้ก็ได้ทำการส่งไปให้ทาง TikTok แล้วนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับตอนนี้ เอานะครับตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เหลือให้ TikTok นะครับส่งมาให้เราอีกทีนะครับเป็นพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ทุกคนตอนนี้ TikTok ก็ได้ทำการส่งจดหมายมาให้ถึงผมแล้วนะครับ ก็เสร็จคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาอะไรนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับ